จริงๆส่วนที่ได้บรรยายเนี่ยเป็นส่วนของดนตรีประกอบแล้วก็ Sound Effects นะครับ <coughs> เป็นส่วนหนึ่งในผลงาน งานแสดงละครนะครับ เด็กๆนะครับ ได้มีการสร้างสรรค์ในสิ่งที่สอนไปนะครับ มีการต่อเติมไอเดียที่แนะนำให้นะครับ มีการไปประยุกต์ใช้นะครับ ได้ดีเกินคาด ส่วนหนึ่งนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่า นักศึกษาที่นี่นะครับไม่ใช่นักศึกษาที่เรียนทางด้านสายละครหรือสายทางด้านการทำเทคนิคเหล่านี้โดยตรงนะครับ เป็นเด็กสายวิทยาศาสตร์และวิศวะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นข้อดี เพราะว่า เด็กๆเหล่านี้เนี่ยจะไม่ได้มี ความรู้หรือความกดดันหรือ อะไรบางอย่างที่กดทับ กดดันตัวเองนะครับ ไม่มีความกดดันนี่ก็เป็นข้อดีครับสิ่งที่เขา ออกมาเนี่ยมันก็เลยเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีช่องว่างในการคิดแต่งเติมเพิ่มสีสันให้งานออกมาได้ แปลกนะครับ แล้วก็สนุก แล้วก็ได้ผล อย่างที่เราต้องการนะครับ
หลวงเทพอะไรฉันไม่รู้จักมันใครก็ได้ค่ะช่วยด้วย
ฉันต้องไปแล้ว ลาก่อน
ฉันไม่อยากให้คุณ
แม่มณี
คุณหลวง คุณหลวงฉันไม่อยากให้คุณไป คุณหลวงคุณหลวง คุณหลวง
อุ้ย
เดี๋ยวค่ะคุณ คือ เราสองคน เคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าคะ
ใจมันร้อง บอกว่ารักแต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ บอกว่ารักแต่ฉั ทำไมต้องเป็นคนแบบนี้
เจอพี่จับหน้าผู้หญิงอยู่นะ
ช่วยด้วยพี่ทำอะไรกันอ่ะทุกคนช่วยดูพี่ผมหน่อยครับทุกคนไปไหนหมดพี่มาเป็นอะไรนะพี่โอ้พี่ไม่จริงพี่ผมไม่
ที่จริงฉันนั้น รักเธอหมดใจ
จ้องอะไรอยู่เนี่ยก็รีบไปซ้อมสิ
ฉันไม่ไป
โอ้ยเร็ว
ปล่อยฉันนะ
เสียเวลา
โอ๊ย
พวกมึงก็เหมือนกันซ้อมไม่ได้ใจซ้อมแต่ถ้าพวกมึงขี้เก๊ก แล้วไงวะมึงคิดว่ามึงจะเป็นเจ้าของโรงละครอ่ะจะสั่งกูได้เหรอวะ
ทำไมนะพี่เชื่อฉัน
โอ้ยอย่าเพิ่งมาไร้สาระเลยได้ไหมฮะใช่เวลาไหมฮะคุณตำรวจว่าไง
ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนคิดที่จะเผาที่นี่
พ่อไม่โกงพ่อโรงละคร โรงละคร คนต้องชดใช้ ไปแล้วมึง ต้องการอะไรวะฮะ มึงอยากรู้หรอก็พ่อมึงไง พ่อมึงไง รถของกู ถ้าเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้ ไปเลยจะเป็นโง่
หรือว่าข้าเป็นแค่ใครคนหนึ่ง
เอว26อก35
ทหารพวกเจ้าจงนำกำลังออกไปตามหาดอกพัฒนาบ้านเร็วนี้ แม้ว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับเจ้า แต่ต่อจากนี้ไปข้าจะเป็นคนปกป้องเจ้าเองแก้ว ให้ข้าช่วยนะ
โอสถก็ตามที่คุณท้าวสั่งก็เท่านั้น
จะใส่ความข้าน้อยเจ้าคงจะเห็นว่าปิ่นทองไม่รักเจ้าหรอสิเจ้าถึงทำเรื่องชั่วช้าเช่นนี้
เป็นแก้ว ทำไมเจ้าก่อเรื่องชั่วช้าเช่นนี้
ทหาร พระองค์ หากชาติหน้ามีจริง ข้าไม่ขอเกิดมารักคนอย่างเจ้าอีก
ไม่นะแก้วมณี
แก้วมณี ไม่ ไม่ ไม่
ผิวของเธอก็จะขาวเหมือนหิมะนี่ล่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะ พวกเจ๊อยู่อะรับรองสวยแซ่บแน่
หญิงงามตรงหน้าข้านี้เป็นใครกันแน่ ทำไมช่างงดงามเช่นนี้ ทำอะไรอยู่จ๊ะ
แกแน่ใจนะที่จะให้ฉันเนี่ยเล่นแอปแมนทำทีเป็นแฟนแกอ่ะ
เคลียร์กันหน่อย ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป
ดี นี่เมื่อมึงรักมันมากอ่ะ กูจะขอเชยชมมึงก่อนมันจะเป็นไรไหมวะ
พ่อกับแม่ ท่านก็ ทำตัวของท่านแล้วอะ ถึงเองจะไม่มีใคร แต่เองก็ยังมีพี่นะเลียว
ยืนแล้วก็ มันมาเจอฉันก่อนอาทิตย์ตกดิน ได้เลย
ปีเตอร์เธออย่าไปเลยนะ มันต้องเป็นกับดักแน่
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกับดัก ยังไงฉันต้องไปช่วยชีวิตเขากลับมาให้ได้
ๆบางทีเจนนี่เขาอาจจะรอดมาก็ได้นะ แต่เธอไม่เคยคิดจะหาน้องชายใช่ไหมหรอ
เจน
ทำไมเธอ ปีเตอร์แพนจะรักฉัน เขาแค่สงสารเธอเท่านั้นแหละ เขาไม่เคยรักเธอเลย
ที่ฉันทำลงไปทั้งหมด ฉันแค่ต้องการจะอยู่กับเธอที่นี่แค่นี้เองอะ
ระวัง อ๋อ ฮิเดโกะ งั้นผมเรียกคุณฮิเดโกะนะ
อยากเรียกอะไรก็เรื่องของคุณเถอะ
ฮิเดโกะ ถ้ามีโอกาสเรามาปลูกด้วยกันเนาะ
แต่ว่าฉันขอตัวขึ้นบ้านก่อนนะ
ขอด้วย
อ่า งั้น คุณขึ้นมาก่อนก็ได้
ฮิเดโกะ ผมรักคุณนะ แล้วคุณรักผมบ้างไหม ไม่เป็นไร คุณยังไม่ต้องตอบผมตอนนี้ก็ได้
โกโบริฉันรักคุณฉันรักคุณโกโบริฉันรักคุณมันจะเป็นไรนะฉันรักคุณ
ที่ได้ลงเรียนวิชานี้นะคะ หลังจากจบวิชานี้ไปแล้วเนี่ยอย่าลืมสิ่งที่เราได้ร่ำเรียนกันมา อย่าลืมความรู้สึกทุกความรู้สึก ไม่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกในด้านบวกหรือในด้านลบ อย่าลืมทุกภาพความทรงจำเก็บเอาไว้ แล้ววันหนึ่งคุณจะลื้อออกมา มันเหมือนเป็นแฟ้มภาพ ที่คุณจะกลับมา reverse ดูแล้วจะรู้สึกได้ว่าณ moment นั้นน่ะคุณได้ทำอะไรบ้าง และคุณรู้สึกยังไงบ้าง และคุณจะมีความประทับใจในตัวคุณไม่มีวันลืม